เมื่อถูกตะขาบกัดนะคะ เมื่อคืนโดนตะขาบกัดนี่เขาจะชอบมาอยู่บนที่นอนเราโดนตอนกลางคืนนะคะ จะออกมาตอนกลางคืน
มันจะไปแล้ว มันจะไปแล้ว ทำไงดี ทำไงดี
ให้วิธีแก้พิษเบื้องต้นนะคะทุกคนให้ล้างด้วยน้ำสบู่ ล้างบริเวณแผลด้วยน้ำสบู่นะคะ มันจะมีรอยกัดเป็นเขี้ยวแดงๆอยู่สามารถเห็นได้แล้วเราจะรู้สึกปวดนิดๆนะคะ เสร็จแล้วให้ประคบเย็นนะคะ เอาอุปกรณ์ประคบเย็นมาประคบนะคะ ถ้าใครที่แพ้จะมีอาการอย่างอื่นเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ อันนี้ให้รีบไปหาแพทย์โดยเร็วเลยนะคะ ไปโรงพยาบาลโดยเร็ว แต่ว่าของเราอะเราโดนกัดบ่อยนะคะ ไม่แพ้นะคะ ก็แค่เจ็บแล้วก็คันๆตรงแผลนิดหน่อยนะคะ สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างที่เล่าไปได้เลยนะคะ